ได้มาตัวนี้นะฮะเขามารับเราแล้ว ชกขึ้นไปนั่ง
इसका बैग पकड़ ले यार।
โอ้ย อ่านี่
बैग उतार लो ना, बैग उससे उससे पकड़ लो, गिराएगा। तो खुद पता नहीं कैसे बैठेगा।
ต้องเอาขาซ้อนซ้อนเข้าไปในโอเคแบกเป้ให้เราด้วย
हमारा मन
ไก่
เอ้ย
ไปวินยารุปิจาคิดथे
five minutes
हाँ नहीं थे।
โอเค
Okay
โอเค go let's go
let's go. Question मैं यार नुश नंबर नुश को नंबर टास थे नो मैं रुपी
ये मैं जब नीचे आऊंगा ना।
นี่ครับขบวนรถม้าเราเริ่มเดินทางแล้วนะครับข้างซ้ายเราจะเป็นลำธารน้ำตกที่ไหลลงมาจากน่าจะเป็นมาจากไอ้ธารน้ำแข็งไอ้วัดช้าหน่อยให้เขาถ่ายเราจะเดินทางจากนี้ไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วไปทานอาหารนะฮะขบวนของเราทั้งหมดเหลืออยู่แปดคนเองมาสิบสามอีกห้าคนถอดใจไม่กล้าขึ้น
वहाँ कटारी बा
เดี๋ยวถ่ายพวกเขาขึ้นอะไรนะใครเหรอขี่เองเลยเหรอเฮ้ยแสง
बाल हाँ तो बोलो क्या
<laughs>
उन्हीं पर वो मा।
ขี่อย่างนี้นะฮะแบบว่าริมริมหินเลยเสียวดีตื่นเต้น ตื่นเต้นมากถ้ายังไม่ตกนะ ถ้าตกแล้วอาจจะหายตื่นเต้น กลายเป็นตกใจ เอามันแคบอย่างนี้ เรียกว่า ข้างล่างก็จะเป็นเหวเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ่ายไว้เลย นี่ฮะ
तो एक
แบบว่าเกือบเกือบตกตกเหวเลยนั้นนะ
Ayo ki ya ko da. Ayo ma yo mu se aji dum sotu.
อ่า Thailand Thailand I love China ก็ให้ม้าพักนะเพราะว่ามัน นั่งมานานม้ามันเหนื่อยคนบางคนก็เจ็บก้น ก็เลย
Lam yallana what means?
Us.
Walla Habibi.
เรียกว่าขาเหยียบลงไปก็เหยียบพลาดก็ลงไปเลยนะเนี่ย มันจะผ่านทาง Hello,
How are you?
I'm fine, and you? ให้มากินน้ำ
Habibi.
Hi, hello Thailand.
Friend, how are you? Mm-hmm. Kumbala atifu, aramu show.
เราจะมาพักกินข้าวเที่ยงที่นี่นะ น่าจะมาพักกินข้าวเที่ยงที่นี่เอาชาทรีทรีแล้วก็จะทำไก่มาเลี้ยง อันนี้นะครับเป็นตัวเออเยโอ้เป็นตัวปอกฝรั่ง โอ้แจ๋วเลย โอ้โหกูดกูดกูดอ๋อตัวนี้เป็นตัวปอกฝรั่ง มันฝรั่ง โอเค
ของเจ้คนแล้วก็เอาก็ถามอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
นี่ก็เอาชามาเลี้ยงเรา
ไม่ไม่ no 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 you
Oh, he.
Slow slow.
หลังจากแวะดื่มน้ำชาเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อนะฮะจะผ่านน้ำตกนะฮะตามทางจะผ่านน้ำตก มีบางคนก็ใช้วิธีเดินขึ้นมา นี่นะฮะ เราจะมีการเดินผ่านน้ำตก ข้ามน้ำตก ผ่านข้ามทานน้ำตก แต่ตรงนี้ตรงนี้เขาจะทำสะพานให้ให้ข้ามให้ม้าเดินข้าม เพราะมันเดินลำบาก ตามทางบางที่ก็มีห้องพักมีอะไร
संभाला ठीक ठाक।
เขาก็ขี่เขาก็เดินริมๆอย่างเงี้ยเพราะทางมันแคบ เนี่ยแคบแล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย เสียวเหมือนกันนะ เนี่ย ม้ามันก็รู้จัก speed นะพอเวลาอยู่ต่ำๆมัน speed แรงๆเนี่ยทางมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นหินอย่างเงี้ย โอ้ แล้วมันก็ลงไป นี่ม้ามันขี่มาริมๆให้เราเสียวเล่น <laughs> นี่ฮะ เนี่ยลงไปก็เรียบร้อยเลยนะเนี่ย เนี่ยเป็นทานน้ำอ่ะ เนี่ยทางมันเล็กนิดเดียวให้ขี่ให้ม้ามันผ่าน เนี่ย ไม่ใช่เล็กอย่างเดียวนะยังมีตีโค้งหักศอกอีกด้วยนะ เนี่ยมีตีโค้งหักศอกด้วยนะแล้วก็ลงไปอย่างนี้เลย ดูสิครับ ตื่นเต้นขนาดไหน
ม้าแปะมันยังเดินขึ้นไปม้ามันจะริมผาอย่างเดียว
<laughs> เฮ้ยกูชอบ
เนี่ยแสบจริงๆ
มันให้ดูวิวไง
เสียวจริงๆ
เนี่ยฮะมันเป็นทางโค้งอย่างนี้ฮะ เนี่ย โอ้โหเสียวไอ้ตรงนี้ <laughs> มันโค้งแล้วโค้งอีกโค้งไปโค้งมาเลยนะเนี่ย เนี่ย ทางมันจะเป็นอย่างนี้เลย นี่ฮะ ทางมันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เขาลึกมาก นี่ดูครับ โอ้โหเสียวมาก
แสบจริงๆ แสบมากเลย
<laughs>
จะไปเดินลิฟต์ให้ที่สุด
เนี่ยผ่านน้ำตกละ เนี่ยทางมันเล็กมากแล้วให้ทางอ้าวแล้วมันมาทางนี้แล้วมันจะข้ามได้ยังไง มันไม่ได้ไปทางไอ้นี่เว้ยมันไม่ได้ไปทางสะพาน มันมันไปทางทางน้ำเลย แข็งแรงแล้วนี่
มันตอนตอนเริ่มจุดสตาร์ทมันไม่ยอมเดินเลยค่ะ
เหรอ
เหมือนกันทุกตัวตัวมันก็เหมือนกัน
มันขี้เกียจมั้ง
ทำไมถึงไม่เดินคะ
น่าจะถึงร้านอาหารแล้วนะ นี่กำลังสร้างที่พักอีกเยอะเลย เพื่อเตรียมรับนักท่องเที่ยว ขึ้นมา เอ้ย sorry ไม่กินข้าวมั้ง
มากินข้าวก่อนเหรอ
อืม อ๋อ นี่เลยโอ้โห มัน